โอ้รถลุงชัยแม่งโคตรแรงอ่ะ โอ้ โอ้เสียงยังโหดเลย ไปตายดิ เครื่องอะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ ตายเลยลุงชัย โอ้ เบนซินครับ โอ้ระวังตกสาเด้อ โอ้ยตกสา จอดไว้หันละ ไม่ได้หรอกออกมาได้ เบิดเสียแล้ว จอดหันแล้วออกไม่ได้หรอก เบิดเสีย ครับ
เรามันลืมมันก็ไป
<laughs> ลืมบอกเพิ่น
ก่อนฝนสิตกก็บ่อัน เฝ้าเอาบ่ได้บอกเอาเข้ามา
ลืมบอกเพิ่น
โอ้
โอ้เรียบร้อยเลย เป็นเลนดิน วิ่งดินวันเดียวครับ ฝนตก เอาคันนี้ดึงมา
เอาให้มักนนถอยดึงให้ถอยหลังดึงไปบอกมันไป บอกนน
ใช่ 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 ดึงเอาไหม
ดึงเอาดึงเอา
ดึงเอาไหม เอารถดำดึงบ่ ฮะ ดึงบ่ ฮะ มีอะไรดึง ฮะ มีมังเกาะวะล่ะ โอ้ เอาเสื้อผ้าไปเมื่อเช้าเอง หนีอีกแล้ว
ฝนทำพิษ
ฝนแรงบ่ บ่ อ้าย
ล้อก็ฝากไว้นู่นเลยฝากไปทางแม่โคแม่ไกลนู่นเลย
โอ้ ฝากไว้นู่น ให้ไปวิ่งดินก็ฝนตกเลยวันเดียว เอาจานชูมาพอดีเลยครับ ฮะ เดินหน้าอีกพอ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 เดี๋ยวตก มีที่เกาะไหม มัดบ่ นอน ลุงชัยถอยหน่อยถอยถอย ถอยเลย อีกอีก โอ้โห โอ้ หลุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออดึงมาดึงมามัดดีๆ มัดแบบดึงง่ายๆเด้อนนท์ มาดูว่าจะขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ครับ รถมารถมา ค่อยๆค่อยๆเบาๆเบา เบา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  เอ้ยเบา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 โอ้ยแรงแท้ <laughs> เสร็จเรียบร้อย ประจำครับตรงนี้ รถส้วมก็ติดตรงนี้เลยครับ รถส้วมเสียคริส <laughs> ฝนตกสดชื่นแจ่มใส อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ เออ ได้กี่เที่ยววันนี้
ได้กี่เที่ยวได้ไม่ได้จดเที่ยว
อ้าวทำไมไม่จดอ่ะ
จดได้กัน ไปเติมน้ำมัน 30 ลิตรเอง แต่มันผิดพลาดไม่บอกกันสักคำหนึ่ง
เออไม่บอกยังไง
ก็ไม่บอกว่าให้เติมน้ำมัน500แล้วก็ค่อยไปเอาน้ำมัน
ก็ผมบอกไปแล้วผมบอกนนท์ไปแล้วให้เติมน้ำมัน500
ไม่ได้บอกผมเลย ผมไปถึงผมก็บอกว่าเออนนท์เดี๋ยวไปเติมก่อนเด้อ ผมมาเติม
ผมบอกนนท์แล้วผมให้เงินไป1,000ให้เติม500แล้วค่อยไปเติมที่นู่นอีกพวกคุณน่ะสื่อสารกันไหม
ผมโทรไปตั้
เออ
งสองรอบ
คุณสื่อสารกันไหม คุณคุยกันไหม
โทรไป คุย
เออ
นี่ก็ เงียบกริบ
เออ คุณคุยกันไหมผมให้เงินไปอ่ะเติมคนละ500แล้วเขาจะไปส่งน้ำมันอยู่นู่นอีก ที่ผมให้ 500อ่ะ
แต่นี่ก็ไม่พูด ไม่พูดเลยนี่
เออ
เอาทำไมต้องถาม
เออเออ เออ จะมาโทษผมได้ยังไง ฮะ
ผมโทษหรือยัง ผมแค่บอกผมไม่ได้โทษ
เออ เพราะว่าผมไม่บอก
ถ้ามาพูดคำนี้ว่าผมโทษอ่ะ ย้อนดูใหม่เลย
ย้อนดูยังไงก็คุณว่าผมเมื่อกี้น่ะ คุณว่าไม่บอกอะไรกันสักหน่อยเลย
โอ้เห็นไหมผลสุดท้ายเรามาย้อนให้ผมผิดคนเดียว
ไอ้เขาก็วางแผนให้เรียบร้อยหมดแล้วที่ให้500ก็ต้องรู้ว่าเขาต้องไปเติมน้ำมันให้ที่นู่น
ก็ เดี๋ยวผมจะหาจุดว่าใครผิด
ไม่รู้อ่ะ คุยกันสองคนน่ะผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้ไปด้วย
ไม่รู้ไม่ได้ จบยัง
ก็ไม่ยอมคุยกัน
จบยังนั่นน่ะ
ฮะ
จบยัง
จบแล้ว
จบแล้วก็ตอบ จบยัง
จบแล้ว
จบแล้ว stop สิ
โอ้ มันไตรไปนะ
ตวงรู้จักไหมตวง
โอ้ลุงชัยพอดีเลย ฮะ
เป็นไหม
อุ้ยแกได้หมดเลยนี่
โอ้ยงั้นจัดเลยครับผม นั่นแหละ ไป กระนุยไอ้หลัง